นี่ครับ เจ้าแดงครับ ขนยังไม่เต็มเลย อยากออกแล้วครับ นี่ออกแล้วครับ เจ้าเยียมินิครับ แต่ไก่ป่ายังไม่เข้าเลยนะครับ ตัวนี้ เพิ่งฝึกครับ ออกสองทีแล้ว นี่ครับ ตัวนี้จะขันคล้ายๆไก่ป่าเลยนะครับ ตัวแดงครับ นี่ตัวสานะครับ มีเฉลยติดแล้วนะครับ เจ้าสานะครับ ตัวที่ลง YouTube นะครับ นี่นะครับ อ่ามาเจอเจ้าเยียนะครับ เจ้าเยีย ตัวนี้เป็นสายตีเลยนะครับ ติดเฉลยแล้วนะครับ เฉลยสามตัวแล้วนะครับ วันนั้นเข้าแล้วนะครับ แต่ไก่ป่าไม่เข้าตีเลยนะฮะ ตัวนี้วงในดีมากเลยนะครับ ต้องปักหลักดีๆนะครับ หลักไก่ต่อต้องปักดีๆนะครับ ตัวนี้ เพราะมันดึงแรงมากเลยนะครับ อยู่ไม่สุขเลยตัวนี้ถ้าไก่เข้านะครับ นี่นะครับ เจ้าสาววงในครับ จะเนิบๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีคุบนะครับ คุบดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวแดงนะครับ ตัวนี้เขี่ยเขี่ยดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าไก่เข้าเนี่ยเขี่ย เขี่ยกระจุยกระจายเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวนี้ไก่ยังไม่เข้านะครับ ไก่เพิ่งฝึกครับ แต่ขันดีนะฮะ ขันดีครับ ตัวนี้ของเสียเบนซ์นะครับ สายเสียเบนซ์นะครับ นะตัวแดง ตัวแดงนี้สายเสียแม็กนะครับ ของเสียแม็กสีขอนะครับ อันนี้สายผอนะครับ สายผอสายล่าสุรินทร์นะครับ ตัวนี้ก็สายของเสียแม็กนะครับ สายหมานเสียแม็กนะครับ พ่อเสียงใหญ่นะครับ แต่ว่าไก่ไล่ดีนะครับ เอาขึ้น กลัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะมี อ้าว กลัวกล้องหน่อยนะครับ กลัวกล้องนะครับไม่ขันให้ฟังเลยครับ อ้าวตัวแดงแดงเอาเอา เอานะครับนี่นะครับ ไก่ต่อที่ผมมีครับตัวเมียกำลังฟักไข่อยู่นะครับ ผมทับตัวแดงครับ ทับเจ้าแดงกับ เจ้าเยียตัวเล็กนะครับเจ้าเยียมินินะครับ กำลังฟักไข่อยู่นะครับ ตัวสากับตัวเยีย ตัวเยียเสียแม็กนั้น ยังไม่มีลูกเลยนะครับ แต่ตัวแดงนี้กำลังฟักไข่ครับตัวแดงกับ ตัวเยียตัวเล็กนะครับ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ